ข้อที่หนึ่งก็คือชักชวนก่อนชักชวนก่อนอ่าเราเราจะไม่พูดคำว่าแก้รัฐธรรมนูญละ
อืม
เพราะว่าถ้าพูดคำว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเดี๋ยวเขาแก้สองมาตราเขาบอกเขาทำแล้ว
อืม
นะครับเราต้องพูดคำว่าเขียนใหม่ เขียนรัฐธรรมนูญใหม่หรือจะพูดให้ยาวก็ใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้งสสรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะนะอ่าข้อที่สองอ่าวันนี้นาทีนี้ย้อนอีกทีหนึ่งเราต้องช่วยกันยืนยันว่าประชาชนต้องการมีส่วนร่วมต้องการที่จะเลือกผู้ร่าง
ครับ
ระบบไม่รู้แหละระบบอะไรแต่ไม่ให้คนกลุ่มเดียวไม่ให้สวเป็นผู้เลือกผู้ร่างนะครับเราต้องการมีส่วนร่วมนาทีนี้เนี่ยขอทุกคนช่วยกันพูดเลยเริ่มพูดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเถียงเรื่องโมเดลกันในสภาสักพักหนึ่งมันจะได้ออกมา
ครับ
วันนั้นเราก็จะไปลงประชามตินะครับถ้าคำถามแรกโอเคเปิดกว้างท่านต้องการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับอ่าโหวต yes ถ้าโมเดลแย่เราโหวต no ไม่เป็นไรรอได้เราค่อยคิดโมเดลใหม่ถ้าโมเดลพอใช้ได้เราก็โหวต yes ไปอันนี้เรายังไม่เห็นแต่ผมจะจินตนาการภาพอย่างนี้ที่ผมต้องขอร้องประชาชนทุกท่านมากๆก็คือว่า เราไม่เคยทำประชามติพร้อมเลือกตั้งมาก่อน
อืม
ในประเทศนี้
ครับ
นะครับ และพอช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยก็จะเดินสายหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
เขาจะมีขบวนมีรถแห่มีเวทีปราศัยนะครับ สื่อมวลชนก็จะ ดีเบตผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคต่างๆผมหวาดกลัวจริงๆว่าเหลือพื้นที่อะไรให้พูดเรื่องรัฐธรรมนูญ วันวันที่เลือกไปเลือกตั้งลงประชามติเนี่ยผมจะเชื่อว่าจะมีประชาชนถึงล้านคนน่ะที่เดินเข้าไปรับบัตรใบที่สามประชามติแล้วก็ นี่คืออะไรเพราะวันนี้เขามาเลือกตั้งเขาจะมาเลือกพรรคที่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาชอบแต่ว่าพอเจอบัตรใบที่สามเนี่ยเขาอาจจะไม่ทันนะครับวันนั้นเนี่ยต้องมีการรณรงค์ที่ไม่แพ้พรรคการเมืองที่มีเวทีปราศัยที่ไม่แพ้พรรคการเมืองที่มีขบวนพาเหรดมีการแจกใบปลิวมีการทำสื่อต่างๆเนี่ย ผมทำคนเดียวไม่ไหวหรอกนะครับเราไม่ได้มีคนเท่าพรรคการเมืองเนี้ยต้องช่วยต้องขอแรงเพื่ออีกหกเดือนข้างหน้าที่จะช่วยกันเรื่องเนี้ยอย่างยิ่งใหญ่มหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับสุดท้ายถ้ามันไปได้
ครับ ครับ
อ่าถ้ามันพอดีพอจะไปได้กับระบบมีสสรใหม่นะครับวันนั้นก็ต้องชวนทุกคนไปสมัครละ อ่าวันนั้นท่านต้องช่วยกันพูดว่าแล้วรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย มันควรจะเป็นอย่างไรหรือไม่ควรจะเป็นอย่างไรไปสมัครเป็นสสรไม่ว่าระบบจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับและถ้ามีสสรแล้วไม่ว่าท่านจะได้รับเลือกหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามแสดงออกมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นว่าแบบไหนเอาแบบไหนไม่เอาไปจนไปจนเห็นกระบวนการอ่ะและโอเค ถ้ามันออกมามันสีเดียวอ่ะสีเงินไม่ผิดนะจะสีส้มหรือสีแดงอะไรแล้วแต่
อืม
สีเดียวอ่ะไม่ได้ถ้ามันออกมาสีเดียวอ่ะจะโหวตโน
อืม
อ่ะแต่ถ้ามันออกมาโอเคมีเรนโบว์หน่อยมีความหลากหลายหน่อยแล้วมันไม่แย่พอไปก็ได้เอาวันนั้นก็ไปรับร่างฉบับใหม่กันงานเยอะมากกระบวนการนี้งานเยอะมากนะครับก็ฝากประชาชนทุกท่านด้วย
อา ครับ ก็พอไปได้อา เออ เป็น